ปัจจุบันกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้รับการอนุมัติงบประมาณ และจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการจัดสรรเงินเบี้ยความพิการให้แก่คนพิการภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน ทั้งนี้เพื่อให้คนพิการมีสิทธิสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือของรัฐได้อย่างทั่วถึง
เดิมเนี่ยทางราชการก็ให้เบี้ยคนพิการอยู่ที่ 500 บาทต่อคนต่อเดือน รัฐบาลจึงได้ขยายเพิ่มเป็น 600 บาทต่อคนต่อเดือน นี่ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราดูแล เพราะว่าคนพิการควรจะได้รับการดูแลตามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน
และในปีงบประมาณ 2557 นี้ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้เสนอของงบประมาณสนับสนุนการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคม ให้แก่คนพิการหรือทุพพลภาพ เพื่อขอรับเบี้ยความพิการทั้งสิ้น 1,279,327 คน ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย